เฮ็ดตามฮีดขีดตามข้องที่แม่เฮาสอนไว้สังก่อนฝ่ายเพลงนั่นเด็กน้อยป.1 ป.2ก็ร้องบ่ได้หาฟังยากหรอกเพลงนั่นบ้านเฮานี่บางคนร้องเพลงนี่แฮงเป็นบ้านหมอลำซ้ำร้องเพลงม่วนก็หมอลำพุ่น เพลงนั่นฟังย่ำได้ก็ได้บ่ยากแต่ว่าหมอลำนี่มันหาฟังยาก ส่วนสิสอนให้ได้ส่วนสิฝึกให้ได้แม่เฮาก็จนว่า80 ปีแล้วส่วนสิได้นอได้แนวมา 3-4 คนนี่มันยากพี่น้อง คันวิทย์จาก 3-4 คนนี้แล้วก็บ่ค่อยมีปานใดดอกหมอลำน่ะสิมีหมอเพลงคนหลายกว่า โอละนอ แล้วปลาลาเอ๋ยแก้มหายปลาลา ปลาลาผู้เบานั่งอยู่ใต้บักขามผุนผู้เบางานเก่าต้นน้ำมาเบิ่งสาวมาล่ำยับก็มาพี่อ้ายปลาลาเอ๋ยน้องเคยท่านั้น <laughs> ปลาลาเอ๋ยแก้มพวกหมู่เจ้านำมาเบิ่งสาวหมอลำก็เป็นสีปลาลา จังว่าป่าสานาป่าสู่เจ้าสานาป่าเมียพวกเจ้าสานา แล้วหมอลำอรัญญากับสังวานกะสิป่าแฟนมาจังมาเว้ากันไหม จังมาเว้ากันไหม อยู่ใน มง โอ้ย ละนอ คนฟัง ละแม่นว่า น้อนายคันนี้ละเจ้านี่ละเจ้าสิทธิ์แม่สวงลำดีนี่ละเจ้าสิทธิ์แม่สวงลำดีนักกวีหัวสูงยอดดอยผู้คอยราคาลำหลายลอยเสียงดีมีสื่อ คุณพ่อจนก็ลือสาดาละหันกาขั้นก่อนฟอนกาเหี่ยวฟอนกาเหี่ยวก็จังว่าฟอนกาเหี่ยวมาเดียวมาซอยมีมาซอยมาผู้พันหันกาหมอลำในดินฝ่าเห็นพนังอื่นแม่นั่นคุณพ่อแย่บักได้มาทางหม่องของคนมนไตทายบักแกงไปลุมแบงแดนแจวทายบักแกงไปลุมแบงแดนแจวแถวเวียงจันทน์ซ้ำเหนือท่าเรือเขางอพ่อปานหมาเห็นสั่งลวงพระบังไส้งอนนั่นคุณพ่อพวกบ่ลำดัดร้อนเห็นข่อยแลนนี้ดีฮอดที่ฮอดเหี่ยวของนางดีฮอดที่ฮอดเหี่ยวของนางแต่หมาบ่กินโมคนใหญ่ไว้แถวเมืองเหนือจังว่าน้อเมืองไตละบนละป่าโมกโศกหมอลำแบบนั้นละพันเขาเน่าไตยกยางยายยกท่าผ้าที่ยกยางยายยกท่าผ้าที่ดีบ่มีไผเหมือนแก่ปัง บ้างเท่าเบายองเกี่ยงเสียงตินบ่มีเฟิดบ่มีอืดอาดเอ็นสปริงเต็นว่องไวลำโลกไม่ไว้พีบยีบก่อนลำโลกไม่ไว้พีบยีบก่อนอุทาหรณ์สายโลกโลกมากลางตัวโตหนังสือหรือพยัญชนะคำบ่ไม่ผิดจากคำเสียงหน่อยเสียงใหญ่ เสียงใหญ่ปานตะไลจุดบัวละเวอเจ้าเงาห้องยองยองพ้นคนปากบ่มีอาบยองยองพ้นคนปากบ่มีอาบเมื่อสลับกันอาบเกียดฟังกับกูผู้ตาซ่อนสู่พยากวิวคิวกันนั่นคุณบ่หัวบ่ท่านบ่ไงโหห้องผู้ฟังผู้บ่พอจักเถื่อมาเห็นผู้บ่พอจักเถื่อมาเห็นเส้นปันกบตาเกลือลูกเมียป่าทิมตกบทเยี่ยมละไม้ละมุนลุนไม่สีก็ใส่ซองเกียงสำเนียงเบาแห่งนวลโลกลังคองโลบรอบนสามอ่างโลบลังคองโลบรอบนสามอ่างปานคุณนั่งในกรุงนุงกระปุ่งทรงกูอีกอย่างหนึ่งหนากะโซท่าเปียงสุดแดงท่าศาสตร์วาสนาทรงให้พระลำได้สื่อเสียงกำลังเพียงดาวสางดาวสางหางคนย่องนำข่อยพระลำฝากฟ้ามาหนึ่งสี่แสนสี่แสนมาหนึ่งสี่แสนนี่ละเจ้าเข้าไหวสังวานนี่ละเจ้าเข้าไหวสังวานบ้านกระจายสีฐานเป็นหมอลำตัวการสื่อเสียงดังเมไก่เด้อพอไก่เด้อพอไก่จากโลเป็นเอกนับหนึ่งทางลำให้พ่อแม่นั้นจำไว้ซาพี่น้องสังวานนี่เบาอีหยังก็กองทุ่มมงลงสักสังวานนี่เบาอีหยังก็กองทุ่มมงลงสักผูกกับแก้นปาปากบ่มีค่าคางสีเอาทางใดได้บ่มีค่าจากอย่างเอาทางใดก็ว่าได้ไว้สาว่าเป็นสังวันนางแม่นสิเฮ็ดเล่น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 หัวเฮ้ยแก้มยิกเมื่อกระดิกน้ำแค้นได้อ่อนแอนแผ่นเร็วเสียงปิวเมื่อฟ้าเวหาดังงงนั่นคุณพ่อลงสลับลูกคู่อยู่หย่อนหอนแอวแบบลอยแก้วหรือว่าสีพันดอนแบบลอยแก้วหรือว่าสีพันดอนเอาให้คนเงานอนตื่นมาตาแกงบทแสดงจังว่าน้อความรู้ ความรู้คู่นั่งบ่ต้องห่วงสิทธิ์ของแม่บุญสวงเขาหักลือปังปังอยู่ทางกำไฟอุดรไฟอุดรอยู่ทางกำไฟอุดรบ่ลงก่อนนี่สิหนีไปก่อนใหม่พ่อข้าวแล้วสิเดินก่อนไปใหม่พ่อข้าวแล้วสิเดินก่อนไปใหม่หนูพนังต้องได้ไปสอนต่อก่อนสอนแล้วซ้อนก่อนใหม่ยังมีสอนแล้วซ้อนก่อนใหม่ยังมีนางสิตีเป็นก่อนบ่อนนั่งเรียนรู้ผู้สอนให้ไผมันกสิว่าบ่ได้บักแดนนามือสีใส่ไผว่าแล้วได้ส่วนผีมาเดิน ว่าแล้วได้ส่วนบีมาเดินไปบ่นอสายนอเที่ยวเดินไม่ดงดันล่ะลำดังสั่นไปเชิงดึงข้าวก่าวเดือผู้ลำข้าวก่อมาลองใส่แค้นตินยาแปดแค้นเป่าลำสาบยอมือแผ่นแดนไก่ทั้งฟอนลำคอนนั่นประพันธ์เป็นคนแต่งแสดงให้พี่น้องลำลองมวนเพิ่นแสนอยากเยินเดินอยู่ในวงแสนอยากเยินเดินอยู่ในวงคำว่าเดินดงอกกาวจะเป็นเรื่องสำเนียงนั้นจะฟังพันละมันมวนละเพราะทุกก็ยากเงินละเบียนละเขา ผานาชมมาลาดิฉันลาเพลินใจชมมาลาดิฉันลาเพลินใจยามมาลงเพลงใดละหัวใจฉันบืนเดินดงเข้าไปเขาหอมลายหอมเดินดงเข้าไปเขาหอมลายหอมละผู้หอมไม่ดอกไม้ล้มตอมกินอายคิดฮอดอายบายดอกขึ้นมาดมคิดฮอดอายบายดอกขึ้นมาดมชมมาลาเจิบแก้มตำแก้มหักแซมเก่ากนิกาซอนกาบละกุหลาบแตกโซ่ก่อการต่างสีชมดอกนั้นแล้วมาชมดอกนี้ ดอกนี้คิดดีใจวอนนี่น้อพอคือดังทนมาพบดอกดวงกลางดาวถึงข้าวเลบทเพลงลงแอวดูท้องแดวตามปะพนาวันละดูท้องแดวตามปะพนาวันนี้แค่ละชมละดวงจันทร์ละฝันถึงแก้วตาโสภาพร้อมใจต่อมพร้อมบอโสภาพร้อมใจต่อมพร้อมบอคุยเพนอจากน้องละมองไม่ไหลเขาเป็ดปองเป่าเข้าขึ้นบานาศาสตร์เป็ดปองเป่าเข้าขึ้นบานาศาสตร์นี่ละตนเดียวลาดผ่านบงดงดาวถึงข้าวเลวเวลากลับเต่าถึงข้าวเลวเวลากลับเต่าออกจากดงดันดาวทั้งเฝ้าห่วงหลัง ห่วงหลังทั้งเฝ้าห่วงหลังสีหน้านวลแค้นหวนลงก่อนเท่านั้นนา ค่ะช่วงนี้ฟังเป็นกรเป็นกรส่วนผู้ขานี่คือสังวานเด่นดวงหรือว่าสังวานชัยเลิศเป็นลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าเป็นหลานของคุณแม่บุญช่วงเด่นดวงฟังไปผู้ละกรสองกรแล้วก็จังสิจัดเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงดนตรีเนาะแม่เนาะอ่ะมอบไม่ต่อไปค่ะ